สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่นะครับ Tarot with Tul นะครับผมช่องน้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนติดตามช่อง Tarot with Tul ตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีคนติดตามทั้งหมด 200 Subscribe แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีจัดกิจกรรมนะครับไลฟ์สดทำนายดวงชะตาให้ฟรีทุกคนเลยนะครับผมทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมในวันพุธก็คือวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ลงคลิปพี่อากาศเสร็จนะครับเวลา 1 ทุ่มนะครับผม และในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีสิงห์นะครับผมดวงการงานการเงินความรักนะครับได้แก่คนที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงชะตาให้ฟรีนะครับคนละ1คำถามก็กดติดตามช่องนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำถามพร้อมชื่อเล่นและอายุไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาแต่ละคำถามเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมจะทำนายเป็นราศีเนาะ2วันวันนี้วันหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นคลิปพี่อากาศอีก2วันก็จะสลับกันไปอย่างนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้บอกว่าเป็นการรอนานเกินไปนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายดวงแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วผลคำทำนายเนี่ยอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ซึ่งผลก็จะแม่นยำกว่านะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยทางช่องทางส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นะครับส่วนลิงก์ Facebook ผมจะลงไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาทำนายให้คนราศีสิงห์นะครับสวัสดีครับชาวราศีสิงห์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 17นะครับสิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับเอาเรื่องการงานก่อนเลยนะครับผม ขอเรื่องการงานนะครับให้ชาวราศีสิงห์ด้วยครับผม ขอเรื่องการงานนะครับให้ชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมว่าดวงการงานของชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ชาวราศีสิงห์นะครับที่ผ่านมาเหมือนคุณได้มีการเริ่มต้นในกิจการการงานใหม่ๆหรือว่าได้มีการเริ่มต้นในงานถ้าเป็นคนทำงานประจำอาจจะได้เริ่มกับงานใหม่ๆนะครับมีงานใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะครับผมแล้วคุณก็มีลักษณะของความคิดคุณคิดวิตกกังวลกับมันนะครับงานใหม่ที่คุณทำเนี่ยไม่ค่อยจะได้ราบรื่นนะเหมือนก็เป็นภาพของความวิตกจริตนะครับผมเป็นภาพของความไม่แน่นอนนะครับผมแต่ถามว่าตัวคุณเองอ่ะคุณก็มีลักษณะของค่อยๆในการแก้ปัญหานะคุณไม่ได้มีความแบบใจร้อนวู่วามในการแก้ปัญหานะแต่ว่าข้อเสียของคุณเลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์ตอนนี้เลยก็คือคุณคิดมากเกินไปครับผมบางทีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ออกมามีแบบว่ารุนแรงอะไรแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้คุณค่อนข้างเครียดทำให้คุณค่อนข้างจะคิดนะครับผมทำให้คุณน่ะมีลักษณะของการแบบว่าไม่กล้าที่จะลงมือตัดสินใจนะครับผมในการที่จะแก้ปัญหาหรือในการที่จะเดินไปข้างหน้านะครับผมทำให้คุณมีลักษณะของการไปแบบว่าเหมือนไปแบบช้านะครับผม ซึ่งปัญหาของคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เข้ามาแบบ เข้ามาเรื่อยๆนะไม่ได้แบบว่ามาราบลื่นนะครับผมแต่ปัญหาหลักๆของคุณเลยอ่ะคือคุณผ่านมันไปได้แต่ว่าที่มันทำอะไรไปแล้วมันช้าเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะครับผมเหมือนกับคุณมีความคิดมากคุณมีความวิตกกังวลนะครับทำให้งานที่มันควรจะไปได้เร็วกว่านี้หรือควรที่จะราบรื่นไปกว่านี้เนี่ยมันเกิดความติดขัดขึ้นมานะครับผมมันเกิดความติดขัดเกิดอุปสรรคขึ้นมาซึ่งอุปสรรคหลักๆเลยนะครับผมไม่ได้มาจากหน่วยงานนะครับผมมาจากการตัดสินใจของคุณนะอาจจะเป็นภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้หรือภาวะอะไรหลายอย่างนะที่ทำให้มันค่อนข้างจะมากดดันคุณทำให้คุณมีลักษณะของความไม่ค่อยกล้าคิดไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจนะซึ่งในแนวทางในการแก้ปัญหาคุณจะต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้นะครับผมคุณจะต้องมีความกล้าตัดสินใจมากกว่านี้นะครับถ้ามัวแต่แบบว่ามัวแต่คิด <laughs> มัวแต่ว่าวิตกกังวลนะงานของคุณที่จะคืบหน้าไปมันก็จะกลายเป็นว่าช้าอย่างที่กว่าที่ควรจะเป็นนะครับผมอาจจะเป็นด้วย character ของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้นะครับผมที่ค่อนข้างจะนุ่มนิ่มนะครับผมค่อนข้างจะนุ่มนิ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ขาดความเด็ดขาดนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับขาดความเด็ดขาดทำให้การขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่คืบหน้าไปเท่าที่ควรนะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดูไพ่ประกบอีกนิดนะครับผมไม่ได้มีปัญหาใหญ่นะปัญหาหลักๆเลยนะครับผมเพราะว่าสิ่งอะไรรู้ไหมครับไพ่ประกบของคุณเนี่ยเป็นไพ่ของ Temperance ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของเพิ่งจะย้ายมาในงานใหม่นะอาจจะเป็นงานที่คุณยังไม่คุ้นเคยนะครับผมเป็นงานที่คุณจะต้องปรับสมดุลนะครับผมในบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการปรับสมดุลกับสมดุลในตัวเองอยู่นะครับผมบางคนมีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับพวกการเคลื่อนย้ายเกี่ยวกับพวกงาน organizer เกี่ยวกับการขนส่งหรือบางคนอาจจะเกี่ยวกับพวกงานที่ด้านทำร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมว่าไพ่ Temperance ขึ้นนะครับผมไพ่ Temperance นี่มีลักษณะของการแบบว่าปรับเปลี่ยนโยกย้ายมีลักษณะของการปรับปรุงนะครับผมซึ่งก็ตีความไปได้ว่าอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารหรือว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายขนส่งนะครับผมแต่ว่าถามว่าปัญหาของคุณนะเข้ามานะเข้ามาแต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยความรุ่งโรจน์และด้วยความพยายามอุตสาหะของคุณเลยนะปัญหาเรื่องเดียวของคุณเลยนะที่ติดของคนราศีสิงห์นะครับในเรื่องการงานช่วงนี้นะครับผมก็คือเรื่องสิ่งที่อยู่ในใจคุณแค่นั้นเองครับผมถามว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเหมือนหลายหลายราศีนะครับ หลายๆราศีเนี่ยเขาอาจจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นงอนแง่นแต่ของคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะปัญหาที่จะเกิดขึ้นอยู่ในใจของคุณแค่นั้นเองครับผมพยายามที่ปล่อยวางนะพยายามที่ใช้ความมั่นใจตัวเองอีกเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าคุณมีความอุตสาหะมากเต็มที่พอแล้วแล้วความสำเร็จก็รอคนอยู่นะ The Sun รอคนอยู่นะครับผมแล้วก็การปรับแต่ปัญหาของคุณในเรื่องของการปรับตัวนี่แหละครับบางคนอาจจะเพิ่งย้ายเข้ามาตำแหน่งใหม่หรือว่าได้รับงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะแต่ของคุณอ่ะมันจะไปได้ด้วยดีนะครับผมมันจะไปได้ด้วยดีแต่ช่วงนี้อาจจะติดขัดอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในความ ความคิดมากเกินไปของคุณด้วยนะครับลดความคิดมากลงแล้วก็ทำไปเลยครับไม่ต้องคิดนะ <laughs> บางเรื่องบางอย่างเวลาทำมันทำไปเลยครับไม่ต้องคิดถ้ามัวแต่คิดเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้อะไรที่มันจะคืบหน้าหรือไปได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็มัวแต่ช้ามัวแต่ติดขัดนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการงานสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมถือว่าดีนะแค่ติดอยู่อย่างเดียวเลยครับคือคุณคิดมากไปครับผมบางทีต้องลดในเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของความคิดมากของคุณลงบ้างนะครับผมแล้วอะไรต่างๆมันจะคืบหน้าไปได้อย่างดีมากขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผม ต่อไปมาในเรื่องของการเงินนะครับ โอ้ โหช่วงนี้การเงินของคุณนะครับผมอาจ จะมีสะดุดบ้างนะครับมีภาวะเงินขาดมือบ้างนะครับผมมีภาวะเงินขาดมือบ้างมีภาวะของภาพของความแบบว่าขัดสนนะครับผมเหมือนกับทำอะไรงานของคุณเนี่ย มันไปได้ก็จริงแต่ว่าการเงินมันยังไม่ค่อยแบบคล่องมือเท่าที่ควรนะครับผมเหมือนกับว่าเงินที่คุณเคยได้ใช้อย่างเต็มที่นะครับผมอย่างได้ใช้อย่างเต็มที่เลยได้ใช้แบบว่าไม่แบบว่า <laughs> กระเบียดกระเสียนนะแล้วก็มีการลักษณะของการแบบว่าคล้ายๆกับว่าเงินที่คุณลงทุนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมที่ใช้ความคิดในการลงทุนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วงนี้มันพักครับผมมันมีภาวะของการขาดมือนะมีภาวะของการขัดสนนะครับผมมีภาพของความขัดสนนะครับผมทั้งที่คุณไม่ได้ผิดพลาดในเรื่องการงานอะไรเลยนะครับผมแต่อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าล้อมาจากการงานก็อาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะได้รับงานตำแหน่งใหม่หรือว่าเพิ่งจะได้รับทำกิจการหรือทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานะทำให้ถึงคุณจะทำงานหนักถึงคุณจะเคยได้เงินมาเยอะๆนะครับผมถึงคุณจะเคยแบบว่าได้ใช้แบบว่าเต็มที่นะครับได้ใช้จ่ายเต็มที่ได้แบบว่ามีเงินไม่ขาดมือนะครับผมอันนี้เป็นภาพของการมีเงินไม่ขาดมือเนาะแล้วก็อันนี้เป็นภาพของเงินที่ค่อนข้างจะมาจากการทำงานหนักแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ช่วงคาบเกี่ยวช่วงต้นเดือนของกรกฎานะจนถึงมาช่วงถึงเดือน ปลายเดือนของมิถุนาเนี่ยช่วงนี้คุณมีภาวะของการขาดเงินขาดมืออย่างรุนแรงเลยนะครับผมมีภาพของการขัดสนอย่างรุนแรงเลยแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะไปดีขึ้นนะครับผม มันจะดีขึ้นในช่วงปลายเดือนนะเหมือนกับเงินของคุณเนี่ยจะเริ่มโฟมากขึ้นนะครับจะมีช่องทางในการที่จะได้เงินมากขึ้นนะครับผม <laughs> แปลว่าจะดีขึ้นนะแปลว่าภาวะในขาดมือภาวะตึงเครียดภาวะที่คุณขัดสนติดขัดนะครับผมมันจะเป็นไปได้ ดูมันจะดีขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันจะมีช่องทางใหม่ๆเรื่องอย่างนี้ครับจะมีช่องทางใหม่ๆในการที่จะได้รับเงินมากขึ้นนะครับผมอาจจะล้อไปกับเรื่องการงานของคุณนะเรื่องการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะเพิ่งจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเข้ามาพอเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันมีภาพของความเครียดความวิตกกังวลอาจจะเพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจทำแต่พอคุณเริ่มที่จะโฟตัวเองได้และเริ่มมี Temperance ที่จะปรับจูนตัวเองได้ปรับสมดุลตัวเองได้คุณก็เริ่มมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นภาพของภาพรวมของเรื่องการงานการเงินสำหรับคนในที่เกิดในราศีสิงห์นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผมสำหรับบทสรุปของชาวราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม จะมีภาวะที่ทั้งได้เงินและทั้งเสียเงินนะครับผมมีได้มาขึ้นมาทั้ง Eight of Pentacles เนี่ยแสดงว่ามีโชคดีทางการเงินนะแต่ก็มีดวงที่จะต้องใช้เงินแบบปุบปับด้วยเหมือนกันนะครับผมมี The Tower นี่หมายถึงว่าการใช้เงินแบบปัจจุบันทางด่วนนะอาจจะมีการแบบว่าต้องเสียเงินไปกับทางบ้านหรือต้องเสียเงินไปกับเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะแย่นะเพราะว่าคุณก็จะมีเงินจ่ายโดยหลักๆรวมๆแล้วเนี่ยมันถือว่าไพ่ประกบออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินแบบไม่คาดฝันแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบไม่คาดฝันด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นว่า 50-50 แล้วกันนะไม่ใช่ว่าจะมีราบรื่นอย่างเดียวจะมีแต่เกณฑ์ได้เงินอย่างเดียวแต่ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินด้วยนะครับผมอาจจะเสียจากเรื่องไม่คาดฝันเรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับทำให้คุณแบบว่าต้องใช้เงินนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้นะครับผมเงินมันขาดมือขัดสนนะครับแต่ถ้าเงินที่ของคุณที่มันจะเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะต้องกันเงินเอาไว้ส่วนหนึ่งเลยนะสำหรับคนในที่เกิดราศีสิงห์นะครับผมสำหรับบางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ในการใช้เงินแบบไม่คาดฝันขึ้นมานะครับผมแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาเหมือนกันในปลายเดือนนี้นะครับผม ก็พูดได้ง่ายๆว่ามีทั้งโชคดีและโชคไม่ดีในเรื่องของการเงินที่เราเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับผมประมาณนี้อาจจะเป็นลักษณะของพอได้เงินมานะเพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเลยแต่เงินมันก็จะออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถามว่าจะเข้ามาเรื่อยๆไหมจะเข้ามาเรื่อยๆนะพอผ่านช่วง กลางๆเดือนไปช่วงปลายเดือนเนี่ยเงินคุณจะเริ่มเข้ามาและไอ้ภาวะตึงมือภาวะขัดสนอะไรของคุณจะเริ่มหายและเริ่มมีรายได้เริ่มมีช่องทางที่จะได้เงินมากขึ้นแต่ว่าไอ้การที่คุณจะเสียเงินแบบปุบปับเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจะทำให้ช่องทางรายได้ของคุณหายไปเลยนึกออกไหมครับมันจะทำให้ราย ได้ของคุณเพราะว่าของคุณเนี่ยมันขึ้นออกมาเป็น King of Wands กับ Ace of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups นะครับผมไพ่3ใบเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่ว่ามันมีไม่ดีติดมาใบหนึ่งก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินมาเรื่อยๆมากกว่าแต่อาจจะต้องเสียเงินก้อนไปสักก้อนหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็หมดนึกออกไหมครับ หลังจากนั้นก็หมดแล้วก็ไม่มีอะไรเรื่องที่จะต้องเสียเพิ่มแล้วนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่านะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้ภาวะตึงมือขาดมือของคุณเนี่ยค่อยๆหายไปนะครับผมแล้วก็ขอให้เรื่องที่ต้องเสียเงินที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องแบบว่า เป็นเรื่องไม่ใหญ่มากแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับดวงการงานการเงินครับผม ต่อไปมาดูเรื่องความรักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะครับผม ต่อไปเป็นเรื่องความรักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ในคนโสดและคนไม่โสดนะครับผม ความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะคุณมีลักษณะของการเริ่มต้นอะไรมาด้วยกันเลยนะสำหรับคนมีคู่นะครับเดี๋ยวผมจะทายคนมีคู่ก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะทายคนโสดนะครับผม ความรักของคุณนี่มีลักษณะของการแบบว่า มีความสุขกับความรักพอสมควรเลยนะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคู่ของคุณเนี่ยมีความคิดในการที่บอกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวมีความคิดที่จะทำอะไรร่วมกับคุณนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลคุณค่อนข้างดีเลยนะครับผมดูแลในเรื่องของทางจิตใจเลยในบางรายเนี่ยอาจจะดูแลในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับผม มีการพยายามนะครับผมพยายามปรับตัวเองเพื่อคู่รักก็หมายถึงว่าคู่รักของคุณนะพยายามที่จะปรับตัว ทำอะไรต่างๆเพื่อให้คุณนะรู้สึกดีกับเขานะครับผมแล้วก็มีการแบบไปคล้ายกับว่า ช่วยเหลือกันในเรื่องของอาจจะการเงินการทองนะไม่ว่าจะเป็นทางคุณช่วยเขาหรือเขาช่วยคุณนะครับผมมีลักษณะของการเริ่มสร้างอะไรไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของการค่อนข้างจะหวานชื่นกันเลยนะครับผมเพราะบทสรุปออกมาเป็น2ถ้วยนะครับผมค่อนข้างคนมีคู่ช่วงนี้ของคนราศีสิงห์นะค่อนข้างจะมีความสุขกับความรักนะครับผม แล้วส่วนมากความรักตรงนี้มันก็จะเป็นแรงผลักดันนะเนาะทำให้ปัญหาทางการเงินหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ หรือว่าการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่นะก็สามารถที่จะจูงมือผ่านกันไปได้ด้วยกันเพราะว่าความรักค่อนข้างจะดีนะครับผมดีถึงดีมากเลยนะไม่มีไพ่ออกมาไม่ดีเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมความดวงความรักค่อนข้างเด่นนะครับผม ดวงความรักค่อนข้างเด่นเดี๋ยวผมดูให้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม โอ้โห โอ้ความรักคุณเด่นมากนะมีลักษณะของการเปิดเผยซึ่งกันและกันไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะแล้วก็มีลักษณะของการแบบเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับผมมีภาพของการช่วยเหลือกันในการหาเงินหาทองด้วย <laughs> ช่วงนี้คุณร่วมแรงร่วมใจกันดีมากเลยนะครับผมร่วมแรงร่วมใจอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้มันวิกฤตทางบ้านเมืองด้วยนะครับผมทำให้ภาพของคนราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะจับมือฝ่าไปด้วยกันเลยครับผมแล้วก็มีลักษณะของการแบบว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะดวงความรักดวงคู่ของคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างจะเด่นค่อนข้างจะดีมากนะครับผมเป็นช่วงสวีทเลยนะครับผมสำหรับเรื่องความดวงความรักในราศีสิงห์นะครับผมไม่มีไพ่ออกมาไม่ดีเลยสักใบอะคิดดูดิครับผมเปิดมา8ใบเนี่ย <laughs> ถือว่าดีทุกใบนะครับผมถือว่ามีพลังงานที่ดีมากนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องความรักนะครับผมอันนี้มาถึงใน ด้านของคนที่ยังโสดบ้างนะครับผมคนที่ยังโสดก็แน่นอนครับผมในเมื่อดวงความรักของคุณดีแปลว่าคุณมีเกณฑ์จะพบคู่แน่นอนนะครับผม คนที่โสดเนี่ยครับผมช่วงนี้คุณมีลักษณะของการแบบว่ามีความพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผมมีการถ้าบางคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมแล้วก็มีลักษณะของความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับผมมีการพยายามที่จะเหมือนเปิดตัวเองครับพยายามที่จะหาใครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะครับผมและคุณก็จะได้เจอนะครับผมหรือบางคนอาจจะเจอแล้วนะอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วแล้วก็เป็นกำลังอยู่ในช่วงฮันนีมูนช่วงหวานชื่นกันเลยนะครับผมแล้วก็เขาจะมีภาพลักษณ์ของคนที่เป็นคนตรงไปตรงมานะครับผมเป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีฐานะค่อนข้างจะดีนะครับผม บางคนอาจจะตกอยู่ในธาตุ บางคนอาจจะตกอยู่ในธาตุไฟนะครับผมบางคนอาจจะตกอยู่ในธาตุไฟแล้วก็มีค่อนข้างจะมีภาพของการที่ ขยันนะครับผมมีภาพของความที่ขยันแล้วก็กระตือรือร้นแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะแล้วก็การงานหน่อยนะครับคนที่เข้ามาคุยกับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามาเต็มมาจริงกับคุณด้วยนะครับผมถือว่าเกณฑ์ดีมากนะครับทั้งสำหรับคนที่มีคู่และคนโสดนะครับผม ในคนที่เกิดราศีสิงห์ในเรื่องของความรักนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ความรักเป็นตัวนำแล้วก็ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องการงานการเงินมันช่วยดึงกันไปแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆทั้งทุกๆด้านนะครับผมสำหรับชาวคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับผม ครับตอนนี้ก็ การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีสิงห์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะร่วมสนุก ทำนายให้ผมทำนายดวงให้ฟรี1คำถามก็อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับก็สามารถ เขียนคำถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องก่อนด้วยนะครับผมแล้วส่วนกิจกรรมที่ผมจะทำนายดวงให้ฟรีทางไลฟ์สดนะครับผมก็เป็นวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับมีอะไรต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนในช่องนะครับผมทุกคอมเมนต์เนี่ยมีค่าสำหรับช่อง Tarot with Tul นะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับและถ้าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ขอให้เฮงรวยๆปังๆสมสุขสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม